Wave นะครับ เราจะเข้าใจในชื่อ Neo Wave หรือว่าเล่มแดงแดงดำนะครับ ที่ผมพูดบ่อย เล่มแดงดำเนี่ยนะครับ cycle นะครับ โครงสร้างมันเนี่ย จะเป็นแบบนี้ นะครับตรงนี้เราเรื่องเทรนก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเรื่อง correction มันก็จะมีฝั่งเทรน เนาะแล้วก็ฝั่ง correction นะครับฝั่งเทรนเนี่ย จะถูกสัมปทานนะครับ จะโดนสัมปทานเลยนะครับ จะโดนสัมปทานเลยเป็น Impulse Wave จะโดนสัมปทานโดย Impulse Wave นะครับ Impulse Wave เนี่ย แบ่งได้2โครงสร้างนะครับ โครงสร้างแรกเป็น trending นะครับ หรือว่าต้น wave นะครับ trending ก็จะใช้กับ wave 1และ wave 3 wave A ของ zigzag แล้วก็ terminal นะครับ Trending นะครับ trending เนี่ย ก็คือมันจะสมมติ ในโครงสร้างใหญ่ นะครับตัวนี้คือ trending wave 1หรือ wave 3นี่คือ trending นะครับส่วน terminal ก็คือจะเกิดอยู่ในปลาย wave นะครับ มันจะเรียกต่างกันนิดนึง ถ้าเล่มฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ใน motive wave จะเรียกว่า ending ถ้าเป็นปลาย wave ถ้าต้น wave จะเรียกว่า leading นะครับ แต่มันจะอยู่ใน motive wave นะครับ impulse wave เล่มฟ้าไม่ได้มีการแยกต้น wave หรือปลาย wave แต่เล่มแดงดำจะมีการแยกต้น wave หรือปลาย wave นะครับ แล้วก็จะไม่มีพวก diagonal บางคนก็สอนแบบ เอาตำรามายำกันนะครับ ก็อาจจะสับสนได้ อันนี้ผมจะสอนแยกตำรานะครับไปทีละตำราจะได้แบบเข้าใจ โอเคtrending มีอะไรบ้าง trending ก็จะมีพวกประเภท 1x 3x 5x อันนี้คือ trending นะครับ ผมเสริมนิดนึง พวก trending เนี่ย 1x 3x 5x เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ต้องวางอยู่ใน wave 1 wave 3นะ มันวางได้ทุก wave นะครับ อยู่ใน wave 5ก็ได้ แต่ว่าใน terminal เนี่ยมันจะวางได้แค่ wave 5 trending มันจะโกงเพราะว่ามันวางได้ทุก wave เลย 1 ก็ได้ 3 ก็ได้ 5 ก็ได้ A ก็ได้ C ก็ได้ แต่ terminal จะวางได้แค่ C และ wave 5นะครับ มันจะจำกัด terminal จะไปวางที่ wave 1ไม่ได้ที่ wave 3ไม่ได้นะครับ โอเคtrending 5 1x 3x 5x ก็เหมือนกัน นะครับ ก็จะหน้าตาจะคล้ายๆกันกับเล่มฟ้า แต่จะมีการบังคับโครงสร้างนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายเรื่องกฎโครงสร้าง นะครับอันนี้ดูหน้าตาก่อน นะครับ หน้าตาก่อน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ 1x คือ1ยาวสุด3ไม่สั้นที่สุดด้วยนะครับถ้า1 3 5นะครับถ้า1ยาว3ก็ต้องยาวกว่า5ถ้า3ยาว3ยาวอยู่แล้วไม่ต้องเทียบ ถ้า5ยาวนะครับ3ก็ต้องยาวกว่า1นะอันนี้คือ3ห้ามสั้นที่สุดเทียบ1 3 5นะครับ โอเคที่เราจะเป็นเรื่องของ essential นะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายนะครับอันนี้ดูโครงสร้างง่ายก่อน อันนี้ terminal นะครับ terminal เนี่ยแบ่งออกเป็น2หมวดนะครับคือมันมีตำราอัปเดต อัปเดตตีพิมพ์แล้วก็ไม่อัปเดตต้นฉบับแล้วก็ไม่อัปเดต พูดมางงเองก็คือจะเป็นตำราที่ไม่อัปเดตนะครับหรือเป็น ตำราที่มีการตีพิมพ์แต่ไม่อัปเดต กับตำราที่ตีพิมพ์แล้วก็อัปเดต นะครับอันนี้คือเวอร์ชันอัปเดตที่มีการตีพิมพ์ แล้วก็จะมีตำราที่อัปเดตหน้าเว็บ นะครับแต่ไม่ได้ตีพิมพ์ นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่ว่าผมจะโฟกัสที่เวอร์ชันหลักดีกว่า นะครับเวอร์ชันอื่นก็จะเป็นการเสริมมาให้เอา มีการแก้หลายครั้งนะครับแล้วก็การแก้แต่ละครั้งบางทีก็ไปขัดกันเองก็มีนะครับกับกฎเดิม โอเคคราวนี้ terminal มีอะไรบ้าง terminal เนี่ยถ้าเป็นตำราเก่ามันจะมีแค่โครงสร้างที่เป็น5 fail เราจะเรียกว่า5 failure นะครับหรือ5เซลล์สั้นก็ได้5 fail สั้นก็ได้ นะครับแล้วก็ประเภทที่เป็น แบบเวอร์ชันอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตตีพิมพ์ใหม่ นะครับจะเรียกว่า impulse terminal จะเรียกว่า impulse terminal นะครับ อันนี้คือชื่อโครงสร้าง อันนี้คือชื่อโครงสร้างอันนี้คือชื่อโครงสร้าง ส่วนอันนี้คือประเภทโครงสร้างไม่งงเนาะ ประเภทโครงสร้างก็อย่างเช่นอยู่ปลาย wave อยู่ต้น wave ประเภทต้น wave ประเภทปลาย wave impulse 1x impulse 3x impulse 5อันนี้คือชื่อโครงสร้าง impulse 5 fail คือชื่อโครงสร้าง impulse terminal คือชื่อโครงสร้าง นะครับต้องแยกระหว่างชื่อโครงสร้างแล้วก็ สถานะของโครงสร้างออกจากกันให้ได้ก่อน นะครับอันนี้คือสถานะโครงสร้างนะครับสถานะต้น wave สถานะปลาย wave โอเคเนาะคราวนี้มาดู5 fail มีอะไรบ้างประเภท5 fail แบ่งออกเป็น2โครงสร้าง 1x 5 fail 3x 5 fail ส่วนมากเวลามันเกิด5 fail มันมักจะเกิดสีวลับ1ด้วยนะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องเกิดไหมก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับขอแค่ห้ามมันสั้น นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะมาแบบเป็นแพ็คคู่ นะครับ อันนี้จะเรียกว่า 1x 5 fail 1x 5 failure นะครับอันนี้เรียกว่า 3x 5 fail นะครับแต่เงื่อนไขก็คือเวลามันเกิด 5 สั้น 5 ต้องมีความยาวขั้นต่ำ 38.2% ของ 4 นะครับต้องวัด retracement นะครับเอา 4 ไปเทียบ 5 นะครับ 5 ต้องยาวขั้นต่ำบริเวณ3เท่ากับ 38.2% ของ wave 4 นะครับจะสั้นกว่า 38.2% ของ 4 ไม่ได้นะครับ โดยโครงสร้างนี้จะอยู่ได้แค่ปลาย wave เท่านั้น นะครับเพราะมันเป็นสถานะ terminal จะอยู่ได้แค่ปลายโครงสร้างเท่านั้น นะครับ คราวนี้ส่วน impulse terminal เนี่ย มันก็อยู่ในปลาย wave เหมือนกัน นะครับคราวนี้โครงสร้างมันจะมีอยู่ 3 โครงสร้าง เรียกว่า 1x terminal 3x terminal แล้วก็ 5x terminal นะครับ 1x terminal ก็คือหน้าตาคือ1 1ยาวนะครับ4 overlap 1เงื่อนไขนะ คือ2ไม่ยาวกว่า1นะครับใช้กฎ essential เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายกฎ essential อีกทีหนึ่งอันนี้เอาโครงสร้างให้มันดูชัดเจนก่อน นะครับ คือ4 overlap 1นะครับ5ต้องยาวเบรกจบ3ตัวนี้ไม่ต้องยาวจบแต่ตัวนี้ยาวจบ นะครับอันนี้อาจจะ4 overlap เหมือนกันหรืออาจจะไม่ overlap ก็ได้แต่มันจะเกิด5สั้นแต่ตัวนี้คือมันจะบังคับ4 overlap 1นะครับแล้วบังคับให้5ยาวเบรกจบ3นะครับถ้ามันจบสั้นปุ๊บมันจะเป็น failure ถ้า5ยาวเบรกจบ3มันเป็น in terminal นะครับมันจะชื่อมันจะต่างกันตรงนี้ นะครับข้อบังคับคือ4ต้อง overlap 1 4ห้ามยาวกว่า3นะครับแล้วก็5ต้องยาวเบรกจบ3ด้วยนะครับ 3x terminal จะวาดยากนิดนึง นะครับจะวาดยากนิดนึงนะ โอเคเรื่องความยาวเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายทีนึงนะครับในกฎ extension นี่คือหน้าตา 3x terminal นะครับ 5x terminal ทุกตัวต้อง overlap นะครับเราต้องห้ามยาวกว่า ต้องแล้ว4ต้องห้ามยาวกว่า3ด้วยนะครับเป็นกฎสำคัญเลย5ยาวเบรกจบ3นะครับให้คือ5 5ขยาย หรือเป็น5ยาวสุด อันนี้คือ impulse terminal นะครับ สรุปแล้ว impulse terminal เนี่ย มี3ตัว นะครับ5 fail เนี่ยมี2ตัว คือ 1x 5 fail และ 3x 5 fail คราวนี้ ในตำราแดงดำเนี่ยมันจะมีซีรีส์คลื่นย่อยภายในนะครับก็คือมันจะเป็นซีรีส์ของมันนะครับที่เป็น number ของมัน นะครับเป็นรหัส อย่าง trending เนี่ย 3x นะครับ 1x 3x 5x ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้รหัส53535 53535นะครับแล้วใช้ผลรวมเท่ากับ5ผลรวมก็คือโครงสร้างนี้คือรหัส5ตัวอย่างเช่น ผลรวมคือทั้งหมดเนี้ยมันคือรหัส5เนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือรหัส5นะครับส่วน seven ก็คือคลื่นย่อยนะครับ5 3 5 3 5นะครับอย่างเช่น wave 1เป็น impulse wave wave 2เป็น flat นะครับเป็นซิกแซกหรือเป็นแฟลตก็ได้นะครับ wave 3เป็น impulse wave นะครับ wave 4เป็นสามเหลี่ยมเงี้ย นะครับ wave 5เป็น impulse wave รหัส3ในเล่มแดงดำมันจะไม่เหมือนเล่มฟ้าเล่มฟ้ารหัส3ของ diagonal มันคือซิกแซกเท่านั้นนะครับแต่รหัส3ในเล่มแดงดำ มันคือ correction ทุกชนิดนะครับ มันคือ correction ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น standard correction หรือว่า non standard correction นะครับ standard ก็คือพวก correction โครงสร้างเดี่ยว non ก็คือเป็นพวกมี x มาเชื่อมนะครับ โอเคอ่ะคราวนี้มาดูต่อ นะครับ impulse นะครับ trending เนี่ยมันจะเป็นผลรวม 5 รหัสขึ้นภายในมันจะเป็น 5 3 5 3 5 นะครับ คราวนี้ฝั่ง terminal 5 fail เนี่ยมันยังใช้รหัส 535 อยู่ นะครับเป็นผลรวม 5 ผลรวม 5 รหัสภายใน 53535 อยู่นะครับ เช่น wave 1เป็น impulse wave นะครับ wave 2เป็น zigzag wave 3เป็น impulse wave wave 2เป็น flat นะครับ wave 4เป็น impulse wave อันเนี้ยนะครับ อันนี้คือ แต่ยังใช้รหัส 535 อยู่สำหรับประเภท 5 failure นะครับ ซึ่งต้องมาที่ปลายโครงสร้างเท่านั้นนะครับ คราวนี้ส่วนตัวนี้ impulse terminal นะครับ ผลรวมยังเป็นรหัส 5 อยู่ นะครับ คือทั้งโครงสร้างมันคือรหัส 5 คราวนี้ขึ้นภายในมันจะเป็น 35 ตัว นะครับ มันจะประหลาดนิดนึงนะครับ มันจะแปลกแยกกับเพื่อน ก็คือ impulse terminal เนี่ย นะครับ สามารถเอา correction มาวางต่อเป็น sub ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นA เป็น small x wave 1เป็น small x wave 1นะครับ1ตัวนี้นะครับA B C X A B C เงี้ยวางได้2เป็น flat นะครับ3เป็น zigzag เฉยๆก็ได้ นะครับ5เป็นสามเหลี่ยมก็ยังได้เลย เพราะว่ามันใช้รหัส35ตัว มันเอา correction มาต่อนะครับ มันเอา correction มาต่อกัน ทั้ง5 segment มันจะเกรียนนิดนึง แต่ว่าเวลาใช้มันจะใช้ยาก เพราะว่ามันต้องผ่านกฎ2ข้อ ข้อแรกนะครับก็คือต้องเกิดที่ปลายโครงสร้างเท่านั้น ข้อ1นะครับ ข้อ 2 โครงสร้างที่ต่อนั้นต้องเป็น impulse terminal เท่านั้น ตัวอย่างเช่น 5x terminal ถึงเอา small x มาวางได้ a b c x a b c เนี่ยวางได้ a b c zigzag a b c flat เป็น wave 1อันเนี้ยวางได้ เพราะมันผ่าน2เงื่อนไข ก็คือเกิดที่ปลายโครงสร้างหรือว่า เกิดที่สถานะ terminal นะครับ แล้วก็ ใช้ impulse ประเภท terminal มาวาง อันนี้คือ impulse ประเภท terminal มาวาง ก็คือต้องเกิดที่ปลายโครงสร้าง แล้วต้องเอา impulse terminal มาวาง ครับ impulse terminal มาวางก็คือชื่อโครงสร้างนะครับ ยากเนาะมันจะมีสถานะโครงสร้าง สถานะโครงสร้างก็คือ trending กับ terminal นะครับ trending คือต้น wave นะครับ terminal คือปลาย wave คราวนี้ impulse terminal ก็คือชื่อโครงสร้างนะครับ ต้องเกิดที่ terminal ก็คือเกิดที่สถานะปลายโครงสร้าง และต้องเอา impulse terminal มาวาง ถึงจะสามารถเอารหัส 3 ไปวางได้ ถึงจะเอา small x ไปวาง เอา x x ไปวางเป็น sub ถึงวางได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่เกิดที่ปลายโครงสร้าง แต่โครงสร้างมันไม่ใช่เป็น impulse terminal มันเป็น impulse ธรรมดาสมมติแบบนี้เป็น 3x 3x trending สามารถวางใน wave 5ได้นะครับเป็น 3x ธรรมดา เราจะเอา a b c x a b c x เอา small x มาวางแบบนี้มันจะผิด มันวางไม่ได้ เพราะโครงสร้างมันไม่ใช่ impulse terminal นะครับคราวนี้เราจะสังเกตได้ไงว่าเป็น impulse terminal ไหม ถ้าเป็น impulse terminal เนี่ยนะครับวิธีการสังเกตคือสี่มันจะ overlap หนึ่งเพราะมันอยู่ในกฎนะครับสี่ต้อง overlap หนึ่งนะสี่ห้ามยาวกว่า3เด็ดขาดนะครับห้ามยาวกว่าตัวนี้เด็ดขาด และ5ต้องยาวเบรกจบ3ด้วย5สั้นก็ไม่ได้ ถ้า5สั้นนะครับ มันจะเป็นประเภท5 fail นะครับ สมมติ อันนี้อาจจะ advance นิดนึงนะ อันนี้อาจจะ advance นิดนึงแต่ว่ามันเป็นจังหวะการสอนพอดีนะครับสมมติแบบเนี้ย1 2 3 4 5เป็น5สั้นนะครับ เป็น5สั้นแต่รหัสภายในมันไม่ใช่3 5ตัวนะ มันเป็น5 3 5นะครับเอา small x มาวางไม่ได้นะฮะต้องเอาอันนี้ต้องเป็น impulse wave อันนี้ต้องเป็น impulse wave อันนี้ต้องเป็น impulse wave นะครับ impulse wave จะวางอยู่ใน1 3 5นะครับไม่งงเนาะนะครับส่วนมากก็เก่งกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะไม่งงน่าศึกษามาก่อน น่าจะเก่ง Elliott Wave กันก่อนเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนพื้นฐานกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็เป็นการเริ่มเรียนรู้เลยนะครับ หรือบางคนไปอ่านตำราแบบยำมั่วมาก็อาจจะสับสนว่าสรุปเราต้องต่อไงกันแน่นะฮะอันนี้ผมก็ประมาณให้นะครับ ว่าทำยังไงดีเวลาต่อเนาะสรุปการจะเอารหัสมาวางเนี่ย ก็ต้องดูที่ซีรีส์มันนะครับ impulse terminal ถึงวาง333ได้ ถ้าเป็น failure ก็ต้องวางเป็น535นะครับ อันนี้คือสูตรในการวางของเล่มแดงดำในฝั่งเทรนนะครับ โอเค มีอะไรไหมฝั่งนี้ น่าจะไม่มีนะครับ น่าจะไม่มี เดี๋ยวผมก็ไปสอนเพิ่มอีกทีหนึ่งเรื่องการต่อ tech wave ฝั่งเทรนนะครับ